จอกประลัยบทที่ยี่สิบห่าโลหิตโปรยปรายหงอิดเผงพันยิกุมมือบ๊วยอิริงกล่าวว่าลิงกอกอผู้รังแกข้าพเจ้าท่านกลับไม่แยแสต้องปรับท่านคราหนึ่งบ๊วยอิริงกล่าวอย่างมึนงง ถ้าไม่ใช่ข้าพวกมันแล้วหรือยังจะปรับอันใดข้าพเจ้าหงอิดเผงกล่าวอย่างดื้อรั้นเราต้องปรับท่านให้จงได้บ๊วยอิริงเบือนหน้ามองวงหน้าอันดื้อรั้นและเดียงสาของนางมีอาบดานโทสะได้กล่าวว่า ตกลงข้าพเจ้ายินยอมให้ปรับ สำหรับหงอิดเผงคิดปรับตนอย่างไรหาทราบแม้แต่น้อยไม่หงอิดเผงพอฟังจึงกล่าวอย่างยินดี ท่านเมื่อนับปากเมื่อถึงเวลาไม่อาจดื้อรั้นบ่ายเบี่ยงบวยอิริงเพ่งมองชายชราตามรกตเขม็งนิ่งกล่าวเสียงเย็นชา เรากำหนดชะตากรรมท่านแล้วท่านต้องทอดสังขารเป็นซากศพในที่นี้ ชายชราตามรกตทราบดีว่าจอกประไลมีพิษยากขจัดมันขบคิดเล็กน้อยพันตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า บวยอิริงเจ้าก็ใจว่าบริวารเทพบุตรมหันนบต่อแย่ได้ง่ายได้หรือบอกกับเจ้าตามความสัตย์บุริมตรงในปัจจุบันมิมีที่เจ้ายืนหยัดทรงกายนอกจากบวยอิริงหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวอย่างเหยียดหยามนอกจากเราปล่อยปละละเว้นชีวิตสุนัขของท่านกระมัง ชายชราตามรกตหน้าแปรเปลี่ยนอย่างแรงตวาดว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าเล่าฮูเป็นใครบวยอิริงสีหน้าเปแววโหดเหี้ยมอำมหิตเค้นเสียงว่าเพกงั่งเตียวเยี่ยวตามรกตโง่หงท่านเข้าใจว่าเราไม่รู้จักท่านหรือก่อนที่พวกท่านเราผู้บัดซบจะชดใช้หนี้กรรมมาเราไม่ลืมเลือนพวกท่านหรอกลวงนามานุกรมยอดที่มือจากอกเสื้อพลิกทบทวนเที่ยวหนึ่งจากนั้นฉีกกระดาษออกมาสองแผ่นวิ่งลงบนพื้นเอ่ยสืบต่อ นี่คือโฉมหน้าอันชั่วร้ายของพวกท่านนับแต่นี้จะไม่ปรากฏอยู่ในสาบบยอดฝีมืออีกจบคำกระดาษขาวทั้งสองแผ่นพิ้วลงสู่พื้นกลับเป็นภาพวาดใบหน้าเท่าคำฟ้าเสียไทยจินและเยียวตามรกตโงหง ที่แท้ในขบวนการยอดฝีมือกุ้มลุมทลายเหล่าองครักษ์พิทักษ์สังกัดนครหงเหินคร่ากุมลานีและโกงจู้เมื่อสิบปีก่อนมีทั้งเท่าคำฟ้าและเยียวตามรกตอยู่ร่วมด้วยเยียวตามรกตสำนึกว่าไม่มีทางแก้ไขกับกายสถานการณ์พันธาถมก็หาคำรามว่า เล่าหูขอเสี่ยงกับเจ้าเสียงขาดคำล่างศึกถึงกับกราดฟาดฝ่ามือทั้งสองจู่โจมไปสี่ฝ่ามือกระบวนท่าฝ่ามือพอใช้ออกบังเกิดเสียงคลื่นครั่นสะท้านหูพนึกหนาแน่นดุจล่างแห ขอบคุณใส่บวยอิวริงจากทั่วสี่ทิศแปดทางมิคาดบวยอิวริงคายไม่เห็นก็ปานร่างยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวพลังฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามพอรู้ถึงตัว พันแยกกระจายไปสองฝ้าข้างทะลักผ่านข้างกายไปที่แท้บวยอิวริงกินลมปานตามแนวทางบรรพชิตฟากฟ้าร่างคล้ายผนังกำแพงชั้นหนึ่งพลังฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามพอจู่โจมถึงตัวก็แยกแยะกระจายไปด้านข้างไม่อาจก้ำกายได้เยี่ยวตามรกตแตกตื่นตกใจยิ่งนี่เป็นสภาพที่มันไม่เคยพบเห็นมาก่อนในยามกระทันหันสองมือชะงักค้างกลางอากาศลืมเลือนหลังคืนกลับบวยอิวลิงพันตวาดว่าคืนจอกมรกตเรามามือขวายื่นประออกแล้วหดกลับโดยดับความเร็วดุจประกายไฟเยี่ยวตามรกตพันคางหนักถอยป่าไปสองวาเลือดเหนือบริเวณใจกลางฝ่ามือขวาถูกลากของจอกที่งองุ้มเกาะเกี่ยวตะกุยกลุดไปชิ้นใหญ่โลหิตสดๆไหลทะลักดุจน้ำพุบวยอิวริงใช้นิ้วมือสองนิ้วคีบจับจอกประไดลากของจอกยังมีเลือดเนื้อสดๆติดอยู่หงอิดเพ่งปบมือร้องว่า ลิงกอกอมอบจอกให้เราริดรอนเศษเลือดเนื้อแทนท่านโบยอิวริงยืนส่งจอกประไดให้เค้นเสียงว่า เยี่ยวตามรกต เรารับจอกประไดกลับคืนบัดนี้ถึงเวลาทวงถามชีวิตสุนัขจากท่านขาดคำก้าวเนิบนาบเข้าหาทีละก้าวเยี่ยวตามรกตถอยกายไปด้านหลังสองก้าวอย่างลืมตัวพันโบกมือตวาดว่าบริวารเราบุกคำสั่งพระไถ่ทอดออกบังเกิดเสียงขู่คำรามก้องชายกันเจ็ดแปดคนฮือโหมออกมาดาบกระบี่หอกทวนกวาดกราดเป็นประกายอันแน่นหนาถี่ยิบขอบคุณใส่โบยอิวริงอย่างชั่วร้ายโบยอิวริงแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาเลื่อนมือขวามายังวางเอวกระชากกระบี่มังกรขาวออกสะบัดข้อมือวูบประกายกระบี่พันกระจายจ้าขายลอกขึ้นโถมใส่หน้าผาแผ่ขยายกว้างไกลออก โอ้ยโอ้ยเสียงแผดร้องประสานกับเสียงอาวุธหักสลายชายกันที่ถาโถมเข้าหาพันล้มลงทอดล่างเป็นซากศพห้าคนที่ลงเหลือขวัญกระเจิดกระเจิงจากล่างถอยล่นไปคนละทิศละทางโบยอุริงปาดข้อมือวูบประกายกระบี่กีกระจายเป็นเส้นสายตรงใส่เหยี่ยวตามรกตอย่างหักโหมเหยี่ยวตามรกตโง่หงโลเสกมีพลังกระบี่อันเย่เยียบแหวกพุ่งมาถึงจนสิวกายออกมาอย่างหนาวเหน็บคำรามว่าเจ้าใช้กระบี่เล่าหูมือเปล่าเท้าเปื่อยกับไม่เกรงกลัวเจ้าพางสลับฟาดฝ่ามือทั้งสองจู่โจมหมกระหน่ำไปแปดกระบวนท่าโบยอิวริงหัวเราะแค่นแค่นกล่าวว่าสำหรับกับท่านยังมีคู่ควรกับการให้เราใช้กระบี่พลิกข้อมือขวาสอกกระบี่มังกรขาวคืนสู่ฝักล่างผนึกเป็นหนึ่งอันเดียวกับสภาวะฝ่ามือสาดพุ่งปริมาณฝ่ามือเหยี่ยวตามรกตท่าร่างโบยอิวริงขานี้ว่องไวสุดแสนไม่เพียงเหยี่ยวตามรกตไม่อาจเห็นถนัดชัดว่าไฟตรงข้ามถลันเข้ามาได้อย่างไรแม้แต่เท่าคำฟ้าและหงอิดเพ่งที่ชมดูอยู่ด้านข้างเพียงเห็นเงาร่างจางๆคล้ายหมอกควันกืนหายไปในม่านฝ่ามือดูไม่ออกว่าใช้ท่าร่างใด หงอิดเผงงงงันวูบคุ้นคิดขึ้น เมื่อสามวันก่อนพลังฝีมือของเขาไม่อาจทัดเทียมกับเราสามวันให้ดังเรากลับไม่สามารถเปรียบติด บรรพชิตฟากฟ้าไม่เคยปิดปงสัมสัตว์คิดไม่ถึงว่าจะถ่ายเทพลังการฝึกปือทั้งมวลต่อลิ้งกอกอส่งเสริมเขารุดหน้าขึ้นอีกขั้นหนึ่งขณะคุ้นคิดแววเสียงเท่าคำฝาร้องโพ่งว่า โง่เฮียระวังวินาทีเดียวกันฝ่ามือขวาโบยอิวริงพันสะบัดออกสภาวะฝ่ามือระลิ้วแผ่วผิวปาจากเสียงแหวกฝ่าอากาศกับใช้ฝ่ามือนภาไรไปเยี่ยวตามระโกดโง่หงไม่ทันคมใจอันแตกตื่นที่เห็นโบยอิวริงคุกคามเข้าใกล้เงาฝ่ามือโบยอิวริงก็ประทับลงยามชุโรหกบิดกายหมายหลบเลี่ยงแต่กระชักช้าไปก้าวหนึ่งเสียงแผดร้องอันโหยหวนสถานพันดังเยี่ยวตามมรกตโทกระแทกไว้ภายในแหลกรานกากโลหิตออกมาเป็นฟูฝอยร่างปีกเด่นขึ้นกลางอากาศห้าหกวาลวงระลิวลงสู่เหวเบื้องล่าง เหตุการณ์พลิกแพลงกับกายอย่างรวดเร็วว่องไวสุดที่ผู้คนจะคาดคิดถึงชายกันที่หลงเหลืออีกสามคนกวาดแกว่งอาวุธจู่โจมซ้ำเติมยามนี้ล้วนแตกตื่นจนตะลึงนานกับที่เพชรตานั้นบริเวณตกอยู่ในความเงียบสงัดกระทั่งเข็มตกสักเล่มยังได้ยินบรรยากาศสงัดงันคุกคามผู้คนจนอึดอัดแทบขาดใจตายโบยอิวริงกวาตามองรอบข้างเที่ยวหนึ่งเข็นเสียงว่า ผู้ใดคิดเข้ามาอีก บนผาคำฝาแม้ชุมนุมผู้คนหลายร้อยคนกลับไม่มีผู้ใดกล้าส่งเสียงอย่าว่าคิดถลันออกมาหงเอ็ดเพลงหัวรอบพางกล่าวว่าลิงกอกอพวกมันล้นเก่งกว่าท่านโบยอิวริงเบื่อหน้ามายังเท่าคำฝาเสียไทยจินกล่าวเสียงเย็นชาเสียไทยจินบัดนี้ท่านสมควรมอบจอกประลัยคืนต่อเราแล้วเท่าคำฝาสุดลมหายใจลึกกล่าวว่า ขอเพียงเจ้าจัดการบริวารเราจนหมดสิ้น แล้วโหย่อมมอบจอกประลัยคืนต่อเจ้า มีรอให้บุยหลิงกล่าววาจา ชิงบงการว่า ครากุมเด็กน้อยนี้ให้กับเรา ในผู้คุณเกือบสองร้อยคนมีอยู่หลายคนคิดลงมือแต่เมื่อประสานศพกับประกายตาอันโหดเหี้ยมอำมหิตของบวยอิวริงมีว่าผู้ใดก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ชีวิตผู้คนทรงค่านักมีว่าผู้ใดก็มีคิดเสนอตัวเข้าหาเทพเจ้าแห่งความตาย ใบหน้าเท่าคำฝาปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึม มีซาบหลอนลุ่มหรือเดือดดาลขบกรามกล่าวว่า เล่าหูนับว่าดูผิดพลาดแล้ว เบือนหน้ามายังชายชราผมขาวซึ่งเคยระบุความมาบรรพชิตฟากฟ้าถามว่า เฮียเฮียเห็นว่าใช่หรือไม่ชายชราผมขาวนั้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า เราขับคิดแบ่งเบาความวนจากเสียเฮียสักหลายส่วนเพียงแต่บอยอิวริงระบุว่าต้องการประมือกับท่าน เราหากเสนอหน้าออกไป กลับกระทบกระเทือนถึงกิตติภูมิของท่านคนผู้นี้นิสัยใจคอลึกซึ้งชั่วร้ายแม้สำนึกว่าเท่าคำฝาเสียไทยจินตกอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้ายยังไม่ก้าวร้าวร่วงเกินมันเท่าคำฝาคุณแค้นจนแผดหัวเราะกล่าวว่า เยี่ยเฮียนับเป็นสหายผู้รู้ใจเราจริงๆไม่ว่าเราหูจะเป็นหรือตายรับรองไม่ขอแยกจากท่านบัดนี้ท่านล่วงหน้าไปก่อนเถอะ ขาดคำพันสะบัดฝ่ามือใส่ท้องน้อยชายชราผมขาวนั้นอย่างว่องไวทั้งสองฝ่ายอยู่ในระยะประชิดใกล้กอบกับชายชราผมขาวขาดคิดไม่ถึงว่าเท่าคำฟ้าจะจู่โจมต่อมันคิดหลบเลี่ยงก็ไม่ทันท่วงทีท้องน้อยถูกฟาดใส่ยันทนีแผดร้องอย่างโหยหวนเบียวริ้วไปสามวาทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าปรากฏโลหิตฉีดพุ่งเสียชีวิต ผู้คนที่หลงเหลือเห็นเท่าคำฟ้าปาดประหารผู้พ้องเดียวกันต่างก็ถดถอยห่างจากวงเท่าคำฟ้าสองตาแดงฉานด้วยสายเลือดเขาไม่มองสตรีสาวชุดเขียวกล่าวว่า บัดนี้มีแต่เราสองร่วมมือกันสตรีสาวชุดเขียวอยู่ใกล้กายเท่าคำฟ้ามีกาบายเบียงปฏิเสธกล่าวเสียงเจ้ยเจ้า เป็นสามีภรรยาชั่วค่ำคืนถ้าก็ผูกพันกันชั่วชีวิตเราย่อมต้องผนึกกำลังกับท่านจู่โจมศัตรูสีหน้าเท่าคำฟ้าคลายความเคร่งเครียดลงกล่าวว่า มีแต่เจ้ามิทันขาดคำสตรีสาวชุดเขียวก็ฉกฉวยโอกาสนั้นถอยปราไปห้าวากล่าวเสียงเย็นชา เท่ากระดูกผุกร่อนผลกรรมเวียนสนองท่านแต่ยังไม่หมุนเวียนถึงเราเราไม่จำเป็นต้องตายร่วมกับท่าน ผมเผ้าหนดเข่าเท่าคำฝาลุกชี้ชันคำรามว่า เราฮูขอฟาดนางพัสยาเจ้าเสียก่อนพางลอยตัวขึ้นสตรีสาวชุดเขียวกับถลันหายลับไปในโขดหินบอยอุริงกรีดว่าไปสกัดขวางหน้าเท่าคำฟ้ากล่าวเสียงเย็นชาเสียไทยจินเรามีเวลาชมดูท่านสะสางเรื่องราวภายในครอบครัวนานไป บริวารเหินห่างคู่สวัสดพระจากกอบกับความประวันพันพึงซึ่งแผ่ซ่านจากก้นเบื้องหัวใจได้คุกคามเท่าคำฟ้าจนแทบวิปราชฟั่นเฟือนพันแผดหัวเราะอย่างคุมข้างกล่าวว่า หรือเล่าหูเกรงกลัวเจ้าด้วยร่างพุงพราดเข้าหาฟาดกระนำออกสิบกว่าฝ่ามือขายหมอสุ่มรุมเล้าใส่เปิดเผยส่วนสัตว์บนร่างกายมุ่งหมายแลกชีวิตกับฝ่ายตรงข้ามจนตกตายตามกันโบยอิริงแค่นเสียงอย่างเย็นชาขยับร่างวูบวาบขายวิญญาณพูดภายหลบเลี่ยงจากสมีฝ่ามือกับไม่ตีโต้ไปหงอิดเพ่งเห็นเช่นนั้นต้องคุณคิดอย่างสงสัยใจ ริงกอกอชไหนปล่อยปะละเว้นโอกาสอันดีงามมิคิดลงมือปิดชีวิตเท่าคำฟ้าในบัดดล หรือต้องการรอให้สติปัญญามันกลับคืนดั่งเดิม มันคาดคะเนไม่ได้ผิดพลาดโบยอิริงต้องการให้สติปัญญาเท่าคำฟ้ากลับคืนมาจริงๆสิบกว่ากระบวนท่าพอผ่านพ้นเท่าคำฟ้าก็เริ่มปิดป้องคุ้มครองตนหาได้โถมจู่โจมอย่างคมข้างเทกเช่นตอนแรกอีกควรทราบว่าเท่าคำฟ้าเสียไทจินเป็นยอดมือแห่งยุคต่อให้มันพุ่งพ่านดานใจปานใดพอประมือหักร้างกับผู้คน จะตื่นตัวและแวดระวังจิตใจค่อยๆสงบลงสิบกระบวนท่าพอผ่านพ้นไปอีกสติสัมปชัญญะเท่าคำฟ้าแจ่มใสดังเดิมเริ่มมีทั้งลุกและรับไประเบียบแบบแผนร่างของโบยอิริงค่อยๆถดถอยไปริมหน้าผาเท่าคำฟ้ามันรู้สึกผิดท่าไปแต่ตอนนี้เฉกเช่นขี่อยู่บนหลังเสือมีอาจไม่ได้ติดตามหนึ่งถดถอยหนึ่งลุกไล่โชพริบตาก็ผ่านไปสามสิบกระบวนท่าโบยอิริงก็ห่างจากริมหน้าผาสามเชียพางเข้นเสียงขึ้น เสียไทยจินท่านทราบหรือไม่ว่าต่อยท่านลุกได้อย่างคุ้มข้างข้าพเจ้าไฉนไม่ลงมือสังหารทั้งนี้เพราะในยามนั้นสติสัมปชัญญะท่านเลอะเลือนแม้ฆ่าท่านไปท่านก็ไม่พันพึงต่อความตายเท่ากับให้ความกรุณาเกินไป วาจาพอกล่าวออกผู้คนในบริเวณล้วนแตกตื่นจนขวัญฝ่อนับเป็นครั้งแรกที่ได้ยินว่าหากจะฆ่าคนต้องสร้างความไหวหวั่นพรั่นพรึงแก่ผู้ถูกฆ่าเกรงเกรงต่อความตายจะลงมือดังนั้นพวกมันเริ่มปลีกตัวจากไปทีละคนมีกล้าอยู่สืบต่อเท่าคำฟ้าไม่เสียทีที่เป็นจอมเหี้ยมหาญแห่งยุคพอฟังจึงหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่า เล่าฮูตอนนี้สติธรรมยะฟื้นคืนดังเดิม หากเจ้าเก่งกล้าสามารถสมควรลงมือแล้วโบยอิริงกล่าวอย่างเยือกเย็นถูกต้องเรากำลังจะลงมือฆ่าท่านท่านคงทราบว่าผาคำฟ้านี้สูงจากระดับพื้นเท่าใดเท่าคำฟ้าไม่ตอบคำ ผากกระแทกฝ่ามือทั้งสองออกอย่างสุดเรี่ยวแรงโบยอิริงแทนที่จะต้านรับกับหลังฝ่ามือคืนกลับปล่อยให้พลังฝ่ามือเท่าคำฟ้าทะลักทลายมา พลังฝ่ามืออันแกร่งกล้าพอคุกคามถึงตัวกลับกระจายออกเป็นสองสายพงเฉียดผ่านข้างกายไปเท่าคำฟ้าหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงคิดหลังฝ่ามือกับโบยอิริงพันยกสองมือขึ้นใจกลางฝ่ามือเล็งไปยังฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามแต่ไกลเท่าคำฟ้ารู้สึกมีพลังดึงดูดขุมหนึ่งโดดหลังฝ่ามือทั้งสองของมันไว้ ไม่อาจกระชากคืนกลับแม้แต่น้อยชะงักค้างอยู่กลางอากาศโบยอิริงกล่าวว่า เสียไทยจินท่านครองความใหญ่บนผาคำฟ้าบัดนี้ข้าพเจ้าจะให้ท่านจบชีวิตที่ผาคำฟ้านับว่ายุติธรรมกำมังเท่าคำฟ้าขบกรามกรอดเร่งแล้วพลังการฝึกปรือชั่วชีวิตขึ้นทายเทมัญญาใจกลางฝ่ามือทั้งสองกล่าวว่าขอเพียงเจ้ากระทำได้ เราก็มีวาจาตัดพ้อตำหนิ เพราะกระเสียงกล่าวทะลักกำลังภายในจากใจกลางฝ่ามือไม้กระแทกกระทันบวยอิริงเสียชีวิตบวยอิริงโคจรลมปานตามแนวทางของบรรพชิตฟากฝาขึ้นถึงเจ็ดส่วนพลังภายในเข้าคำฝาขายก้อนกวดถมลงสู่ทะเลลึกปาสนาการจนไหลร่องรอยบวยอิริงพันป่าสองมือไปยังริมหน้าผาปากกล่าวว่า แล้วท่านจะทราบชัดในบัดดลเท่าคำฟ้ารู้สึกมีพลังดูดล้างแผ่ซ่านมาจากสองแขนกระชากร่างมันเคลื่อนไปยังริมหน้าผาอย่างไม่อาจควบคุมดังอย่างได้ความแตกตื่นของมันครานี้ใหญ่หลวงนักเส้นเอวหน้าผากโปนโตขึ้นเบิกตาแทบถลนออกนอกเบ้าใบหน้ากลับกลายเป็นเขียวค้ำ ร่างของเท่าคำฟ้าโซนเซเข้าใกล้หน้าผาเทียน้อยแม้ควบคุมสภาวะอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่อาจเป็นตัวของตัวเองมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมาหยดหยาดลงบนปกเสื้อสภาพอย่างนี้เท่ากับผ่าล่างเขาหาหัดมัจจุราชทีละก้าวหงอิดเผงมิอาจตัดใจทนดูเบิร์นหน้าไปอีกทางหนึ่งพันแววเสียงเย่เยียบของบวยอิริงดังว่าลงไปเถอะได้ยินเสียงแผดร้องดังโหยหวนยาวนานเคลื่อนวาบลงยังหุบเหวเบื้องล่างอย่างรวดเร็วเท่าคำฟ้าอันชั่วร้ายในที่สุดก็จบชีวิตในสภาพสร้างสังขารแหลกสลายจบจนเสียงแผดร้องขาดหายหงอิดเผงจึงหันกายกลับมากวาตาไปยังเหวเบื้องล่างก้าวอย่างหวั่นไหว ช่างบีบคั้นจิตใจผู้คนนักบอยอิเรงยิ้มน้อยพันถามขึ้น ที่ลงเหลือเล่า หลบหนีไปหมดสิ้นแล้วหรือท่านยังเข่นฆ่าไม่เพียงพอ หากข้าพเจ้าคิดเข่นฆ่าพวกมันก็ไม่รอคอยถึงตอนนี้หงอิดเผงแย้มยิ้มออกมากล่าวว่า เยี่ยงนี้จึงเป็นกอกอพี่ชายอันประเสริฐของข้าพเจ้าไปกันเถอะ จบคำขวากุมมือบวยอิริงลงจากยอดเขาด้านที่จัดสร้างบันไดศิลาอยู่เมื่อลงถึงเชิงเขาเร่งรุดระยะทางหนึ่งหงอิดเผงขายฉุกคิดถึงเรื่องราวใด พันชะงักเท้าลงช้อนตาขึ้นกล่าวว่าลิงกอกอท่านไม่ใช่รับปากว่าจะยอมให้ข้าพเจ้าปรับหรือบวยอิริงงงงันวูบจึงนึกได้กล่าวว่านั่นก็ไม่ผิดแต่ที่นี้เป็นเทือกเขารกร้างปราศจากสิ่งของรับประทานรอจนออกจากเทือกเขาข้าพเจ้าจะเลี้ยงอาหารเที่ยงอันโอชะมื้อหนึ่งเป็นไร ผู้อื่นจึงไม่พิสมัยอาหารเที่ยงของท่าน อย่างนั้นรอให้ออกจากเทือกเขา แล้วแต่ท่านจะเรียกร้องเถอะหงอิดเผงกล่าวอย่างดื้อรั้นยืนกราน ไม่ ข้าพเจ้าจะปรับท่านในที่นี้ ในที่นี้ข้าพเจ้าสามารถจ่ายค่าปรับใดเล่า หงอิดเผงพันหน้าแดงวูบกล่าวว่า เราต้องการให้ท่านจุมพิษผู้อื่นบอยอิริงขมวดคิ้วเรียงงามกล่าวว่า จุมพิษท่านข้าพเจ้าไม่ใช่สตรีจุมพิษท่านจะมีรสชาติใดหงอิดเผงกล่าวเสียงสดใส ท่านก็เข้าใจว่าข้าพเจ้าเป็นสตรีมิใช่ใช้ได้หรือ แต่ท่านหาใช่สตรีไม่ ข้าพเจ้าไม่สนใจท่านรับปากผู้อื่นว่าจะยอมให้ข้าพเจ้าปรับไม่อาจใบเบี่ยงได้ โบยอิเรงรู้สึกหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้ ยามอับจนปัญญาได้แต่กล่าวว่าตกลงจมพิษก็จมพิษเถอะหงอิดเพ่งหน้าแดงสดใสแงหน้าขึ้นพิมตาลงอย่างเข้มช้าโบยอิริงรีบโน้มหน้าลงจุมพิษริมฝีปากมันคาหนึ่งขณะจะเงยหน้าขึ้นหงอิดเพ่งพันใช้สองแขนโอบรอบคอฝ่ายตรงข้ามไว้ส่งเสียงแผ่วเบาปานละเมอ ลิงกอกอถ้าไม่ทราบหรอกว่าข้าพเจ้ารักท่านปานใดโบยอิริงหบคิดในใจน้องเราผู้นี้เก่งว่าเสียสติไปแล้วในยามนั้นที่ไกลตาบังเกิดเสียงแผดร้องโหยหวนติดต่อกันโบยอิริงรีบผลักไสหงอิดเพ้นออกกล่าวว่าพวกเราเก่งว่าพบผ่านผู้ติดค้างหนี้สินอีกหงอิดเพ้งเข็นเสียงกล่าวว่า น่าชิงชังนักเอ่ยถึงตอนนี้ที่ไกลตาปรากฏยอดที่มือที่หลบหนีวิ่งตะบึงกลับมาและเห็นพวกมันโลหิตชุ่มโชกโทรมกายบ้างล้มลงแต่กลางคันสีหน้าไปแวววันพันพึงโบยอิริงสถานใจเล็กน้อยคุ้นคิดขึ้น ผู้ลงมือกับโหดเหี้ยมอำมหิตนักทันใดซุ้มเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลสหายที่ใช้ดาบทองใหญ่ต้องแสดงอานุภาพต่อผู้ไร้ความผิดเราสามผู้กล้าตระกูลเชียขอรับทราบสักหลายกระบวนท่า โบยอิริงพอฟังเพิงอำมหิตพันลุกฮือโหมสามผู้กล้าตระกูลเชียก็เป็นเหล่าศัตรูทำร้ายบิดาและเจ๊กๆของตนดังนั้นแค่นเสียงอย่างยีช้ากล่าวว่า พวกเรารีบไปเถอะ